สวัสดีครับ Mercedes-Benz สภาพป้ายแดงนะครับ วันนี้เข้ามา1คันนะครับ ตัวนี้ ออกห้างเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะ ประมาณ9ล้าน6นะครับ วันนี้ผมขายเพียง 540,000นะครับ ตัวนี้จะเป็นปี 05 นะครับ มือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงรอบคันสวยงาม น็อตแทบจะไม่ขยับสักตัวเลยนะ รอบคันสวยๆเลยแม็ก20นะครับแม็กก็เป็นแสนแล้วนะครับ แม็ก20ยางปี 2021 นะครับ รอบคันเดิมบางเลยนะครับ รถจอดในร่มตลอดนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ จอดในร่มสวยๆเลย ไม่ได้ตากแดดนะครับ รถวิ่งน้อยแสนกว่า เดิมบางทั้งคันอันนี้ขี้นกนะครับ ภายในสวยสะอาดสะอ้านนะครับ นี่ด้านหลังมีจอนี้ด้วย โอเค สวยงามเลย สวยงามนะ นี่ วิ่งแสนกว่า สวยงามครับคันนี้สวยงามจริงๆครับ เดี๋ยวนะสตาร์ทเครื่องให้ดู เนี่ย เครื่องเงียบมากๆ ไม่มีคนเปิดประตูให้นะ <laughs> ก็เลยต้องเปิดเองทำเองนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ อยากจะชมรอบคันเพิ่มเติมนะครับ ผมจะ ถ่ายวิดีโอทักไลน์มาก็ได้นะครับ มืดละ เปิดไม่ได้เลย <laughs> เปิดมือเดียวไม่ได้ ตัวนี้ ด้านหลังเปิดอัตโนมัติ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นปิดตัวใหม่นะครับ เปิดปิดเองนี่ สวยงามเลยครับคันนี้ สนใจนะครับ สอบถามเพิ่มเติม 2082156 1562185 นะครับ ใครแชร์โพสต์นี้นะครับผมแจก 10,000 บาทเลยนะฮะถ้าเกิดว่า มีลูกค้าที่มาซื้อจากแชร์ของท่านนะครับ โอเคขอบคุณมากครับ